สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายนนี้ จะเป็นช่วงเวลาของการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นโอกาสสำคัญที่รัฐบาลจะได้ชี้แจงความจำเป็น และแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อขับเคลื่อนนโยบาย แผนงานโครงการต่างๆ ตามยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในช่วงหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายใต้วงเงินงบประมาณรวม สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท แบ่งเป็นรายจ่ายประจำ เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และรายจ่ายลงทุน ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยงบประมาณ สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท ได้รับการจัดสรรภายใต้ หก ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง สองแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน สามแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท ยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารการจัดการภาครัฐ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท และรายการค่าดำเนินการภาครัฐ สี่แสนสองพัน ล้านบาท ซึ่งหากจำแนกตามรายกระทรวง สิบ อันดับแรกที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมีดังนี้ อันดับหนึ่ง งบกลาง ห้าแสนเก้าหมื่น ล้านบาท อันดับสอง กระทรวงศึกษาธิการ สามแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท ลดลงจากปี หกห้า จำนวน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท อันดับสาม กระทรวงมหาดไทย สามแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหกสิบห้า ล้านบาท อันดับสี่ กระทรวงการคลัง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท อันดับห้า ทุนหมุนเวียน สองแสนหกพัน ล้านบาท อันดับหก กระทรวงกลาโหม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ลดลงจากปี หกห้า สี่พันสามร้อย ล้านบาท อันดับเจ็ด กระทรวงคมนาคม หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท อันดับแปด รัฐวิสาหกิจ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาท อันดับเก้า กระทรวงสาธารณสุข หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองพันสามร้อย ล้านบาท อันดับสิบ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ล้านบาท หากดูเม็ดเงินที่แต่ละกระทรวงได้รับจะเห็นว่า กระทรวงกลาโหม เป็นหนึ่งในไม่กี่กระทรวงที่ได้รับงบประมาณลดลง อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับวงเงินงบประมาณที่กระทรวงกลาโหมได้รับย้อนหลังไปในปีก่อนหน้าถือว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่ำสุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว ปี ห้าแปด ได้รับงบประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ ปี ห้าเก้า ได้งบประมาณ สองแสนหกพัน ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ ปี หกสิบ ได้งบประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ ปี หกหนึ่ง ได้งบประมาณ สองแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ ปี หกสอง ได้งบประมาณ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ ปี หกสาม ได้งบประมาณ สองแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ ปี หกสี่ ได้งบประมาณ สองแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท คิดเป็น หกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ จากตัวเลขทั้งหมดจะเห็นได้ว่า งบประมาณกระทรวงกลาโหมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท คิดเป็น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ จึงเป็นเม็ดเงินและสัดส่วนที่ต่ำสุดในรอบหลายปี ฉะนั้นการที่มีข้อกล่าวหาว่ากระทรวงกลาโหมได้งบเยอะ นำไปซื้ออาวุธจนไม่มีเงินไปพัฒนาประเทศ พัฒนาคน หรือฟื้นฟูเศรษฐกิจจึงไม่เป็นความจริง เพราะกระทรวงต่างๆ ได้รับจัดสรรงบที่มากขึ้น ขณะเดียวกัน รัฐบาลยังได้จัดสรรงบประมาณถึง สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท เกี่ยวข้องกับ สิบสี่ กระทรวง สองร้อยหกสิบห้า โครงการ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายในการแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนอีกด้วย